สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้ากุ้งลุงนัส ก็เริ่มอีกแล้วทำ เห็ดนางฟ้าผสมเตรียมอัดก้อนเห็ดนางฟ้าอีก สามพัน ก้อนเหมือนเดิม ชีวิตเราก็จะวนเวียนไปมาแบบนี้นะคะ เป็นอาชีพเสริมได้นะทุกคนใครที่สนใจก็ พยายามศึกษาเรียนรู้นะคะ วิธีการทำแล้วก็ ทำเป็นอาชีพเสริมแหละถือว่าป้ากุ้งลุงนัสถือว่าโอเคเลยนะ แต่ว่าทำแบบเยอะๆเนี่ยมันลงทุนสูงนะ แต่ถ้าใครอยากทำเพิ่มเป็นอาชีพเสริมนี่ถือว่าแบบ เห็นดีด้วยเลยทุกคน ตอนนี้ลุงนัสก็ผสมอยู่ที่ สิบรอบนะสิบรอบด้วยกัน ผสม ก้อนเห็ดนางฟ้าช่วงนี้จะทำเห็ดนางฟ้าเยอะหน่อย กว่าเห็ดขอน ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวก็ นางฟ้าก็จะชอบอากาศเย็นๆเนาะ เหมือนที่เคยเล่าให้ฟัง ชอบอากาศเย็นส่วนเห็ดขอนก็ชอบอากาศร้อนอบอ้าว อากาศเย็นจริงๆเนี่ยเขาชอบหน้าฝนนะทุกคนหน้าฝนจะเป็นเย็นสบายแต่ถ้าหน้าหนาวหนาวมากๆเห็ดก็ไม่ค่อยออกหรอก ก็จะออกน้อยหน่อย บางทีเราก็ปลูกเห็ด ปลูกเห็ดตามฤดูกาลไป ต้องดูตามสภาพอากาศด้วยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นโรงที่ปรับเปลี่ยนอากาศได้เองนะเป็นอากาศธรรมชาติทุกคน ก็ป้ากุ้งลุงนัสก็ทำแบบ ทำแบบ ไม่ไม่ ยึดตามแบบ อากาศนะเป็นหลักอากาศธรรมชาติเลย เขาก็จะออกตามอากาศธรรมชาตินี่แหละ ตอนนี้ลุงนาก็ทำได้เยอะแล้วนะทุกคนใกล้จะเสร็จแล้วน่าจะเหลืออีกประมาณสี่รอบรวมกับรอบที่กำลังทำ เพราะว่าทำทีละสิบรอบก็จะประมาณ สามพัน ก้อนแล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็จะให้เขามารัดคอให้หมายถึงทำแบบเราจะอัดก้อนให้ด้วยนะ อัดก้อนให้แล้วก็ให้เขามารัดคออย่างเดียว แล้วก็จากนั้นก็จะเข้าไปที่เตานึ่งเตานึ่งเสร็จก็จะหยอดเชื้อแล้วก็บ่ม หลายขั้นตอนมากๆนะแต่ก็เป็นความสุขทุกคนความสุขแล้วก็เป็นอาชีพเสริมได้ดี ลุงนัสก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าเราต้องไปทำงานด้วยทุกคนเรามีงานประจำทำ เราก็ทำเป็นอาชีพเสริมไป แต่ทำช่วงหน้านี้ก็ขี้เลื่อยก็จะจะไม่แห้งมากนะ ก็จะเติมน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ลุงนัทเขาทำบ่อยแล้วเขาก็จะกะถูกเวลา ผสมแล้วความชื้นพอเหมาะไหม กำเวลาเรากำขี้เลื่อยดูอย่างเงี้ย ขี้เลื่อยก็จะไม่ ไม่แตกออกแบบ กระจายอ่ะทุกคนยังเกาะกันบ้างนิดบ้างแต่ไม่ใช่เกาะจนแน่นเหมือนกับมีน้ำเยอะอย่างเงี้ยก็ไม่ผ่านนะ ก็จะ คือสัมผัสเราจะรู้เองอ่ะถ้าคนทำบ่อยๆอ่ะ นี่ ใกล้จะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปทำงานนะทุกคนกลับมาตอนเย็นน่าจะมาอัด ก้อนช่วงตอนเย็น หลังเลิกงาน กับ ตอนเช้าถ้าเป็นช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะทำได้แค่ช่วงเช้ากับเย็น แล้วก็ถ้าเป็นเป็นเสาร์อาทิตย์วันหยุดเราก็ทำได้เต็มวันนะ ก็จะโอเค นี่เป็นขี้เลื่อยที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ลุงนัทก็ ผสม น่าจะ โอเคแล้ว พร้อมที่จะ เปิดออกจาก เครื่องผสม เราจะมีฝาเปิดด้านข้างนะเปิดออกมาแบบนี้เลยเวลาเราผสมเสร็จ มันก็จะไหลออกมาแบบนี้เลยทุกคน อืม ไหลออกมาแบบนี้แล้วก็ ลุงนัทก็จะขยับ เครื่องผสมถอยออกไปแล้วก็ ค่อยๆกวาดออกมาให้หมด จากนั้นเราก็จะเริ่มผสมใหม่ทุกคนทำแบบนี้อยู่สิบรอบนะ นี่เป็นวิธีการทำของป้ากุ้งกับลุงนัทนะทุกคน ฝากติดตามช่องป้ากุ้งลุงนัทฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไว้ชมคลิปต่อไป ในโอกาสหน้าจ้าสวัสดีจ้า